TikTok
หนูเอา
พระเอกหน้ากล้องของเรามาอีกแล้วค่ะ
นี้ขอนำเสนอปลาวงนะครับผม
ปลาวงคือ
ปลาวงก็คือปลาที่เอามาทำเป็นวง <laughs> ตัวนี้ก็ไปทอดกินกับข้าวต้มอร่อยนะครับ
<laughs> นึกว่าเป็นวงศาคณาญาติ
ปลาวงนะครับผม
ไม่เชื่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ต้องไปทอด
ตัวนี้
ปลา
มาแล้วก็เอาข้าวต้มมาด้วย
ชอบกินกับแฟน
กินกับแฟนอ๋อถ้างั้นก็คงไม่ได้กินหรอกครับชาติ
กินกับแฟน
ผมโสดนี่
นี้
อ่า
ปลา ก็ได้พี่กินคนเดียวเหงา
คนเนื้อคู่ยังไม่เกิดใช่ไหม
<laughs>
น่า
คนหล่อพูดอะไรก็ไม่
อ่ะ
สงสาร
น่าเกลียดนะเนี่ย
ดาว TikTok ยังรอเลยก็มี
ไอ ไอ้นี่
เปิดชิมได้ค่ะท่านชิมก่อนชิมก่อน
อันไหนวะไม่เกี่ยวปลาหมึกอัน
ชิมก่อนได้
แต่ผมจะ
ไหน
นี่แม่ก็จะไลฟ์สดแบบนี้เนาะ
อันนี้โลเท่าไหร่แม่
ทดสอบ
อันนี้หมึกไทยเนาะครึ่งกิโล750 บาทไม่ขีดละ
150
จ่ายเกินไปว่า
จ้ะ ไม่แต่ยุบยิบยุบยิบยุบยิบอยู่
นี่ขีดละ 150 เนาะ
แม่มารเอาอะไรคะ
เอาปลาอะไรเขาเรียกว่าปลาอะไรเนี่ย
นี่เอาหมึก
ปลายังบุ
200 เนาะ
อันนี้เหรอ
ปลายังบุ
อันนี้ครึ่งโล 600
จับกันจับแม่เพราะอย่างนี้
ทำไมมันดูป่นๆจังเลยรอบนี้
ไม่คนเหรอเดี๋ยวจะเอาถุงหาย
ลืมค่ะ
เอามือใส่อะซะแบบ
มันกระแทก
เอาพี่ยังไม่เลิกถ่ายนะพี่ <laughs> อยาก
เอ้าชิมดิ
ทำหัวใจ
ชิม
อยากโว้ย
อาหารทะเล กินได้กินได้
อย่างนี้เราก็ต้อง เป็นการ QC คุณภาพก่อน
test ว่า
เออครับ
นะครับ
texture มันเป็นยังไง
ประมาณครึ่งกิโล QC แต่ละ
เท่าไหร่นะพี่แจ๊สาม ขาย480 บาท
เอาใหม่ละ
มันดูครับอืม
มันดูเป็นแบบกระแทกกระทันมา
ใช่ใช่นี่มัน
อันนี้ดูถุงนี้กัน
ครับครับ
ว่าเลยตอนนี้หอดเครื่องมันถุงหน่อย
ก็สั่งมาใหม่ๆ
แม่
ตัวนี้
นั่นแหละถุงหน่อยถุงใหญ่
เอาให้หนู 200 นะคะ
เนี่ยถุงใหญ่กว่านี้มีบ่มันเต็มเรา
แม่ใส่ถุงใหญ่ มีนั่น
นี่เยอะพวก
มีอยู่นะถุงคูณ10
บิ๊กบิ๊ก
อะไร
พวกเอาเข้าเวฟหรือทอดพวก
กิโล
เอาเวฟน่ะสุกเร็วดีนะพี่อยู่เขาปั๊บสุกปั๊บเลยไหม <laughs> ถ้าทอดไม่ได้กินได้ทีม
ความ
<laughs>
ทอดได้ทีม
โอ้เราล้างก่อนล้างก่อน
พี่ลียายปุกหนูร้องแล้ว
เอาเข้าไปเวฟปุ๊บสุกปั๊บเลยโยกินได้เลย
เป็นเคล็ดลับมันเด้อ แล้วหมูเส้นเผือก
ครึ่งนาที
ไม่ข้าวเดียว
นี่มาใหม่ๆ
ดี
อ่าโอเคโอเค
เลยนะยังไม่เปิดถุงนะ
ถ้าทอดไม่ได้กินค่ะ
นี่
ไม่ได้กินค่ะ
บ่เอาแล้วบ่ซื้ออีกแล้วแม่นป่านี่ว่าซั่นวะ
ที่มาจากเขามันจะมาแบบนี้ มันจะเป็นทรงนี้เลยหมูเส้นคือมาจากเขาเลย
แจ็คลีโอไม่กินแล้วเหรอ
ที่
ที่
ด้วยที่ 175 บาทครึ่งโล
ก็หนูสั่งมา 15 โลเป็นกิโล
ครับ
นี่ไงปวดมัน
เออ
นั่นเบิด
ชิมดูอร่อยไหม
ก็หนูก็เปลี่ยนเจ้าเนาะเจ้าแล้วเขาบอกว่าน้ำมันมันเยอะอย่างเงี้ย
หมู อันนี้ 630
ก็เลยเปลี่ยนเจ้ามาดูเนาะ
630 พอดี
ลองเปลี่ยนเจ้ามาดู
นะครับจะเอาอันนี้ด้วยเท่าไหร่ครับผมจะได้รู้
ขีดละ
นี่
ว่าอะไร
70 บาท
อันนี้พวกไปซื้อ
70
เจ้าสัวเนี่ยละ
มีคนบอกว่า200จะใส่ถุง
175บาท
แกะสดเหรอคะ
ตะกี้ก็คือกะหวานว่ะ
อืม
เออเดี๋ยวนี้เรา 75
ก็เอาขีดหนึ่งครับผมขีดพูนๆครับจะได้เป็น200พอดี
แมน ขีดคูณจะได้เป็น 200 เนาะ
นี่ละ 99นี่ละ
ครับ
เคยซื้ออยู่
ตัวนั้น
อันนี้ขีดหนึ่งใช่ไหม120แล้ว
จ้าจ้า
อันนี้ก็
เอาใส่พูนๆจะได้เป็น80 บาทพวกเข้ากันพอดีก็เป็น 200
ครับใช่ครับเป็น 200ครับมีงบแค่นั้นครับ
ก็นี่ดิเจ้าสัวคือกันได้ละพี่แจ๊ก
ผมบ้านผมอยู่บึงพระลานชัยนี่
เออโอ้ก็ว่าอ่านเจ้าสัวคือกัน เจ้าสัวอยู่แต่ว่าอันนี้ 630 กรัม
พี่ทอมเอาปลาวงหนูเอาปลาวงด้วยดีกว่า
โอนได้นะคะท่าน
300 400
ไม่เป็นไรครับก็นี่แหละ
โอนได้สแกนได้เอาสะดวกลูกค้าสะดวกนะ
ก็ค่อยมาเก็บเอาแหละจะได้เจอหน้ากันบ่อยๆครับ
ใช่ใช่ใช่บางเจ้าเขาบอกอะไรนะ
โอ้ยบ่เบิดดอก
ไม่รับเงินโอนทุกชนิดเนาะบางร้านเนาะ
โอ้ โดนโดน เรามาสู่หมูกิน
บางร้านนะ
ครับบางร้านเขาก็แบบ
หมูกิน มาลองไปทอดเอาไป
เขาไม่สะดวก
เขาก็ทำไม่สะดวกครับ
อบให้มันแห้งน้ำมันมันออกมันจะ
กลัวอะไรนะ
บางทีเขาไปหา
มันโพด
ไปหาเงิน
ถ้าจะกลัวอะไรนะ
ตู้กดอะไรก็ไม่ได้
แกล้งอะไรนะแกล้ง
ทอดมันกับมันโพด
call center
คอเซ็นเตอร์
ครับ
บ่แข็ง
ว้ายมันทำไมกาเยอะมากเลย
เขาลูกเขาไอ้มันแบบใหม่
มันกาเยอะ
ใส่หม้อ
แน่จัก
เกินไป
ทอดนี่ดิใส่หม้อทอด
หน่อย
เอาพี่ โอเคโอเค
ครับผมโอเคครับ
อ่ะชิมให้คำโตๆก่อน
ท่านบ่คืออยู่มันท่านบ่คือ
แถมให้นะ
มันหลายเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
หลาย
เอาวงหน่อยๆแล้วมันจังได้หลาย
ขีดหนึ่ง
แถมเสร็จแล้วก็ชิมอีกหนึ่งขีด
ชิมได้ชิมได้เลย ปลาทูก็สวยนะปลาทู
ยังเหลืออยู่เลย
ไหนบัญชีผมลงให้
นี่คือนานแล้วเด้มีแต่ซื้อเงินสดเนาะไม่เป็น
บอกด้วยอบตโพธิ์ทองไม่งั้นจะไปหาอยู่
นั่งจะมันถอดบ่ได้
แม่เอาให้แม่
ยังหาไม่เจออีกที
แม่อันนี้เอาขีดหนึ่งนะคะ
บนท่านได้หอดเกียร์อยู่เนาะใหม่โล
โอกาสซิม